คือตอนนั้นนะเข้ามาเป็นยังไงบ้าง
ช่วงปีเว้นปีที่ผลผลิตมันจะน้อยจะมากแบบมันบำรุงไม่ถึงอ่ะ
ปีนี้ได้เยอะสูญเสียกำลังก็ปีต่อไปได้น้อย
เยอะปีก็เหลืออีกครึ่งนึง ใช่แล้วก็จะมีต้นโทรมต้นป่วย
รู้จักกับเกษตรเปิดใจรู้จักผมเนี่ยนะครับแนวทางการทำทุเรียนเนี่ยจากที่เราคิดว่ามันยากนะแลมันง่ายขึ้นบ้างไหม
มันยาก ง่ายค่ะง่ายขึ้นเยอะเลย
ครับ อ่ามายาก
อาจารย์สั้นง่ายมาก
<laughs> ข้อมูลดีๆนะครับสำหรับสวนของพี่โบนะครับสภาพใบแบบนี้อยู่ในกรอบของการทำงานของเกษตรเปิดใจเบญจพรรณต้นไหนที่ดอกออกนิดๆหน่อยๆแล้วมันไม่ออกเนี่ยคือปิดตายไปเลยมันจะไม่โศกใบมันจะไม่ร่วงฝากข้อมูลดีๆไปถึง เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ยังไม่ได้ดอกหรือว่ากำลังเตรียมตัวที่จะทำดอกอยู่นะครับตามแนวทางที่เราว่าแล้วก็คุยกับพี่โบได้เลยไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สั้น
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โบสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เกษตรเปิดใจทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่ในสวนของพี่โบนะครับซึ่ง ประวัติยังไม่ธรรมดานะพี่โบนะครับเดี๋ยวเมื่อก่อนนะเป็นอะไรนะ
เมื่อก่อนทำงานอยู่ห้องแลบค่ะ
ห้องแลบ
เคมีปฏิบัติการ
เป็นห้องหลับ
ห้องแลบ
<laughs> เป็นหัวหน้าคุม
ไม่ค่ะ เป็นช่วงแรกเป็นอ่าพนักงานปฏิบัติการเลย
อ๋อ
ใช่เก็บตัวอย่างมาเช็คเลย
แลบเกี่ยวกับอะไรฮะ
เกี่ยวกับยางรถยนต์เกี่ยวกับอ่ายางสังเคราะห์ค่ะ
ยางสังเคราะห์
ยางสังเคราะห์เพื่อเอาไปไม่ใช่ยางพารานะคะ ยางสังเคราะห์เพื่อเอาไปผลิตยางรถยนต์ผลิตพื้นรองเท้าผลิตลูกกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อืมอืม ครับต้องผ่านต้องผ่านแลบเราต้องผ่านมือเรา
ใช่ใช่
ว่าคุณภาพยางเป็นแบบนี้แบบนี้
ใช่ ใช่มิชลินโยโกฮัมโยโก
นะครับ อ๋อโจโก้เลยเหรอ
ใช่มิชลิน
มิชลินด้วย
อ่ากูดเยีย
อุ้ย
อ่าแล้วก็อะไรนะ
แบรนด์ดัง
ใช่โอโอตันโอตานิอะไรเงี้ยก็มีค่ะ
ๆครับ แล้วแล้วตอนนี้ยังไงคือเราเรา retire ตัวเองหรือว่าเขาไล่ออก
ใช่เรา retire ก่อน retire retire ก่อน
<laughs> retire ก่อนหยอกหยอกหยอก
ใช่ retire ก่อน
แล้วกลับเข้ามาสู่อ่าเขาเรียกว่า
อาชีพชาวสวน
อาชีพของคุณพ่อคุณแม่
มาของของสาอ่าพ่อสามี
อ่าครับก็เป็น
มาช่วยพ่อสามีดูแล
คือตอนนั้นนะเข้ามาเป็นยังไงบ้างอ่า
เข้ามาก็คือ
สภาพใบเอยสวนเอยโน่นนี่นั่นเอย
เขาก็ก็เพิ่งซื้อสวนนี้มา
ครับ
แล้วก็อันนี้เพิ่งปลูกใหม่หมดเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งปลูกใหม่เดี๋ยวดูอายุนี่น่าจะประมาณสิบกว่าปี
ก็เป็นสิบ ขึ้นใช่ค่ะแต่ว่าช่วงที่ก่อนจะมาก็เพิ่งซื้อแล้วก็เพิ่งเพิ่งไล่ปลูกใหม่ช่วงเนี้ยหมดเลย
อ๋อ อ่า ครับ
ใช่ค่ะข้างในนี่เขาซื้อมาไอ้เขาปลูกตั้งแต่สามสิบสี่สิบปีข้างใน
ต้นใหญ่จริงๆ
ใช่ต้นใหญ่มากปู่เขาเป็นคนดูแล
ครับ อืม
ใช่ค่ะเขาก็จะใส่ปุ๋ยทำยาแบบคน
ทำเอง
โบราณใช่ทำ
หมักเองด้วยอ่า
คนโบราณแต่ก่อนก็เคยเคยหมักเคยหมักปุ๋ยเองเห็นแกแกเล่าให้ฟัง
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็แกจะใส่ปุ๋ยเอ่อสูตรสูตรเสมอสองครั้ง
ครับ ครับ อ๋อ
ต่อปี <laughs> ใช่แล้วแกก็ฉีดยาตามร้านที่เขาแนะนำ
อ๋อ อืม
ใช่
แล้วสภาพใบเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ตอน ตอนก่อนหน้านี้ก็ก็ได้อยู่นะคะแต่ว่าจะเป็นช่วงปีเว้นปีที่ผลผลิตมันจะน้อยจะมาก
อืม อ๋อ
ใช่เหมือนกับว่ามันบำรุงไม่ถึงอ่ะ
ออกแนวออกแนวธรรมชาติเลย
ใช่ธรรมชาติเลย
ปีนี้ได้เยอะ
เยอะปีก็เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
สูญเสียกำลังก็ปีต่อไปได้น้อย่
ใช แล้วก็จะมีต้นโทรมต้นป่วย ใช่ค่ะแล้วก็จะมีน้ำท่วม
อ๋อครับ อ่าน้ำท่วมแล้ว ถ้าพูดถึงสภาพเมื่อเมื่อปีที่ผ่านมากับณปัจจุบันเนี่ยนะครับ
<laughs>
แลดูว่าปีปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหใบ
ปีที่แล้วโหดมาก
โหดมาก
โหดมากใบไม่เหลือเลย
ใบเหลือง
<laughs> ใบเหลือง
กิ่งแห้ง
กิ่งแห้ง
มีท็อป
ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ฮะ
ตอนนี้แบบฟฟื้นหมดเลย
อ่าฟื้นหมดเลย
ฟื้นหมดเลย
ครับ ตั้งแต่มารู้จักกับ
เอาอาจารย์สั้น
แนวทางของเกษตร
แนวทางใช่เกษตรเปิดใจ
เปิดใจนะครับเกษตรเปิดใจชั่วโมงนั้นผมเข้ามาเนี่ยโหเป็นโรคโน่นนี่นั่นแล้วก็ตามเก็บตามทำกันด้วยทีมงานของน้องเล็กเนาะทีมงานของทรัพย์สิรินันท์มาทำโลกนะครับ
ตามเก็บใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ว่ากันในเรื่องของธาตุอาหารนะฮะว่าสำคัญที่สุดไอ้ที่ผมคุยง่ายๆเลยคือ อยากจะให้มันเขียวไม่ยากเลย ตู้มเดียวคือยูเรีย
ยูเรีย
ถูกไหมใส่ยูเรียไปหนึ่งรอบสองรอบนะฮะเพื่อให้ใบมันคืนสภาพมาก่อนแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราค่อยไปเยียวยาในเรื่องของเพี้ยนะครับ
สองรอบ
หลังจาก รู้จักกับเกษตรเปิดใจรู้จักผมเนี่ยนะครับแนวทางการทำทุเรียนเนี่ยจากที่เราคิดว่าเอ้ยมัน
มันยาก
มันยากนะนะฮะแลมันง่ายขึ้นบ้างไหม
ง่ายค่ะ
ครับ
ง่ายขึ้นเยอะเลย
อ่า
ใช่ง่ายขึ้นเยอะเลยพอพอเริ่มรู้หลักแนวทางว่า
ครับ อืม
อ๋อพอเห็นเราเราเห็นมันเป็นแบบนี้เราต้องอะไรต่อเราต้องไปยังไงต่อเริ่มเริ่มเข้าใจมากขึ้น
ครับ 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 คนอื่นเขาจะบอกว่าเอ๊ะทำใบหนึ่งใบสองก็ยาก ยังจะมายาก
เจออาจารย์สั้นง่ายมาก
<laughs> ง่ายมากเลย
<laughs> ง่ายเลย
ขอเพียงแค่ยกหู
<laughs>
<laughs> ทำใบก็ง่ายขึ้น
จดไว้หมดเลยนะคะ
เอาจริงเหรอ
ว่าใช่ค่ะว่าใส่ปุ๋ยช่วงไหนอาจารย์ให้ใส่อะไรช่วงไหนเพราะว่าไม่อยากรบกวนอาจารย์เยอะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วย
ครับ
ใช่ค่ะแต่ว่า
ลบได้ครับอย่ากวน
<laughs> ลบ
<laughs>
ลบได้
อ้าวโอเคเรามีเรามีแพลตฟอร์มของเราละนะว่าเราโน้ตเอาไว้หนึ่ง
ค่ะ
สอง สามสี่
ใช่ใช่
เป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทางนะครับ
ใช่ทำความเข้าใจ
ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเรามีเป้าหมายแต่ไม่มีแนวทางไปผมว่ามันเป๋แน่นอน
ใช่ค่ะ
แนวทางของเกษตรเปิดใจเนี่ยพยายามจะทำเรื่องที่มันง่ายนะครับว่าเอ๊ะทำทุเรียนไม่ใช่เรื่องยากนะมันมีขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่จะทำอะไรก่อนเนี่ยนะครับผมพยายามทำให้มันง่ายขึ้นแล้วก็เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะฮะอ่าโอเคปูพรมเรื่องปุ๋ยมาเรื่องเพี้ยแล้วก็มาว่ากันเรื่องนี้นะครับสุดท้ายสะสมอาหารมาดีมาว่ากันในเรื่องของการจัดการน้ำเอาดอกนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นแปลงที่ต้องบอกงี้ว่าตรงนี้เป็นแปลงที่น้ำท่วม น้ำท่วมขังหมดเลยจะยากในการที่จะรีดน้ำออกจากพื้นที่นะจะทำให้ N ลดลงให้ C เพิ่มขึ้นสร้าง ซี เอ็น ratio เป็นเรื่องที่ยากมากแต่ก็
ผ่านมาได้
ทำจนได้นะครับเขาบอกว่าทุเรียนต้นใหญ่ออกเฉพาะปลายเข้าโคนยาก แต่ตรงนี้
<laughs> ออกหมดเลย
เข้า เข้าโคนนะฮะเข้าโคนทุกต้นนะครับ
ดูค่ะ
เห็นไหม อันนี้ถือว่าเป็นต้นที่มีอายุนะครับเข้าโคนอ่ะมาดูตรงนี้ มาพี่โบ
ซ่อมกันทุกปี
ซ่อมแต่ปปีนี้ไม่ซ่อมแล้วปีนี้ไม่ซ่อมแล้ว
ปีนี้ไม่ซ่อม
นะ มาว่ากันในเรื่องของการไล่สเปคน้ำนะครับของพี่โบเนี่ยเป็นหัวสี่ร้อยสามหัวนะฮะเห็นไหมตั้งแต่ปลายเข้ายันโคน ไม่ใช่ต้นนี้ต้นเดียวแล้วก็ไม่ใช่โซนนี้โซนเดียวนะครับถ้าเราเดินจริงๆเนี่ยนะครับ ผมว่ามัน มันทุกต้น ตอนนี้เราให้น้ำก็คือผมพยายามเน้นให้น้ำตีตะเพินออกเลยเพราะหลังจากนี้ดอกจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพี่โบ
ค่ะ
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนี่ยความต้องการน้ำมันจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะไปกระทบอะไรบ้างหนึ่งกระทบกับอากาศ
อืม ค่ะ
สวิงตัวลงนะฮะกระทบกับลมที่จะเข้ามาก็คือจะมาหอบเอาความชื้นหน้าดอกเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องให้น้ำเยอะๆไว้นะฮะลมมาให้น้ำเพิ่มหนาวมาให้น้ำเพิ่มอ่าแค่นั้นนะท่องไว้แค่นี้คาถา
ความชื้น ให้น้ำเยอะ ให้น้ำเพิ่ม ฝนมา
ฝนมาเปิดน้ำใส่
เปิดน้ำเมื่อวานก็เปิดค่ะ
<laughs> เปิดใส่นะฮะ
เมื่อวานฝนตกแรง
อืม โอ้โหดูนี่นะครับ
ออกยันแบบ
นี่อยากให้ดู นะอ่าเนี่ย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 อยากให้โชว์ ออกยันโคนนะครับแต่ก็ออกไปกับเท่านั้นนะฮะตรงนี้มันก็ต้องได้แต่งออกอยู่ดี
ใช่ใช่ต้องแต่งออก
นะครับซึ่ง มันติดต้นนะครับ
ไอตอนไม่ออกก็อยากให้มันออกนะ
อ่า
พอออกเสร็จก็เอาออก
ออกเสร็จก็ต้องเอาออก
ก็ออก
เป็นซะอย่างนั้น
ปลูกก็จะเสียดายหมดตอนแรก
อ่า มันก็เป็นเทคนิคหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่
ค่อยๆก็ค่อย
ช่วงเขาเรียกว่าเทศกาลแต่งดอก
ๆค่ะใช่ค่ะ
นะ ความเสียดายก็จะมาเยือนอันนี้ก็อ้าอย่าอันนี้ก็อ้าอย่าแต่สุดท้ายก็จะกลายเป็น ทุเรียนดอกขั้วหวายขั้วหวายหมายถึงว่าขั้วมันเล็ก
อ๋อ
ประชากรมันเยอะมันเยอะเกินไปแต่ถ้าเกิดเราวางแบบตำแหน่งตีปลายนะตีโคนนะให้มีช่องว่างช่องไฟมีตำแหน่งดอกจะสมบูรณ์อ้วน
มันเยอะเกินไปใช่ใช่ใช่ อ๋อ
แล้วเวลามันพัฒนาไปเป็นลูกลูกก็จะสมบูรณ์นะครับแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะ
นะเอาช่วงนี้ได้ดอกแล้ว ทำอะไรบ้างเนี่ย ทางดินทำอะไรบ้างเนี่ย
ตอนนี้ ใส่ยูเรียค่ะอ๋อยิปซัม
อ่ะ อ่ะยิบซ้ำ
ยิปซัมไปหนึ่งรอบ
ครับยิบซ้ำตาอะไรนะ
ตา พระอาทิตย์
พูดดังๆก็ได้
ตาพระอาทิตย์
<laughs> ยิบซ้ำตาพระอาทิตย์อ่ะแล้วตามด้วย
ตาพระอาทิตย์ใช่ ยูเรีย
ยูเรียสี่หกศูนย์ศูนย์นะฮะเป็น
ศูนย์ศูนย์
เรื่องที่ง่ายมากแนวทางที่เราวางไว้โอ้ยสบายๆนะครับเป้าหมายก็คือหนึ่งให้จุดเจริญพัฒนาสองก็คืออยากจะได้ใบด้วย เราต้องการใบแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ต้องการร้อย
อื
ถ้าใครทำใบได้ร้อยแสดงว่าใบเสียหาย
ม
อ่าใบเสียหายร้อยออกมาชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดว่า
อ๋อ
เราอยากจะ ได้ใบออกมาทดแทนสักนิดหน่อยเนี่ยมันจะออกมาประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาตั้งแต่กลางต้นขึ้นไป
อือฮึ
ข้างล่างเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยออก
อ๋อค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะงงสงสัยกันว่าบางคนโอ้โหตั้ง ตั้งธงไว้อยากจะได้ดอกได้ดอกปรากฏว่าอ้ามันออกแต่ข้างบนอ๋อออกออกแค่ตรงกลางต้นเท่านั้นแหละทำไมมันไม่ออกอย่างที่เป้าหมายอย่างที่วางไว้ อยากจะบอกให้รู้ว่าข้างบนมาถึงกลางต้นส่วนมากจะเป็นแบบนั้น
อ๋อค่ะ
อยู่ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตีเป็นร้อยถ้าได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีเป็นร้อย แต่ถ้าเกิดได้ร้อย ตีเลย
เกินละ
ใบมันเสียมาก่อน
เกินแล้ว
<laughs> ใบมันเสียมาก่อน อ่านี่อยากจะโชว์นะอยากจะโชว์ ความภาคภูมิใจในในแนวทางที่หลายคนบอกว่ามันยากนะแต่แนวทางของเกษตรเปิดใจเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะฮะ อ่าดูสิเนี่ยไม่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 ใช่มีรุ่นเดียวนะ ของ ของพี่โบมีรุ่นพี่มะเขือพวงใหญ่นะครับ
ใช่
เนี่ยอยากให้ได้ดู นะของของพี่โบเนี่ยเป็นแปลงที่มีดอกแล้วยังไม่ได้สอยแขนงออกด้วย
ยังค่ะ
อ่า เหตุผลก็คือ
คือกะว่า
ไม่มีคนขึ้น
ไม่ยังยัง <laughs> ด้วยยังด้วยค่ะแล้วก็กะว่าให้แบบทีเดียวเลย
เอาทีเดียวเลย
เอาทีเดียวเลย
ทั้งสอยแขนง ทั้งแต่งดอก
สอยแต่งดอก อาจารย์เล็กค่ะ
อ่าอะไรมันจะคุ้มค่าขนาดนั้นนะครับขึ้นไปทีเดียวเนี่ยเก็บให้
เก็บให้เรียบ
เก็บให้เรียบนะฮะทีเดียวจบ นี่
อาจารย์เต็มไปหมดเลยนะข้างบนนะ
อืม ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ทั้งต้นที่มีอายุนะครับที่ใครบอกว่าออกแต่ปลายไม่เข้าโคนเนี่ย
ต้นเล็กต้นใหญ่
เล่นน้ำในเรื่องน้ำนี่สำคัญ สำคัญมาก อ้าวไหนๆก็เดินแล้วนะครับมาเดินเดินมาดูต้นนี้หน่อย เดินมาดูต้นนี้หน่อย
เนี่ยน้ำท่วมหมดเลยนะจริงๆแล้วอะ
อือหือ
เพิ่งแบบ
เพิ่งแห้งไปมั้งนะ
เพิ่งแห้ง <laughs> แห้งแล้วก็มีดอกนี่เลย
โอ้โห ดูสิเนี่ย ดอกอืมสุดจัด
เมื่อตอน
ดอกสุดจัด
ตอนต้นเดือนยังเครียดกันอยู่นะว่าเอ๊ะดอกจะมาไหมดอกจะมาไหม
นะ อ่า <laughs> ดอกมันเยอะ นะฮะดอกเยอะอย่างนี้เนี่ยนะครับพี่โบเรื่องน้ำเนี่ยสำคัญนะตีพยายามตีวงกว้างนะครับตีให้ออกไปนู่นเลยนะฮะพยายามให้พื้นที่มันอุ้มน้ำได้เยอะ
ค่ะ วันนั้นอาจารย์มาปู่เข้าใจเยอะขึ้น
ๆอืม แกก็ยังดื้ออยู่นะยังยังรั้นอยู่นะ
ก็ดูดูดู ก็เมื่อวาน ป้าต้องเป็นคนบอกว่า
อ่า
ก็ลูกชายสั่งไว้
อ่า
ลดเลย
โอ้แกเชื่อลูกชาย
ใช่แล้วแกก็แบบแกก็ฟังแหละแต่ก็แบบว่าลูกชายสั่งนะ
ครับ
ลูกชายสั่งไว้นะเจ้าของสวนลองสั่งไว้นะ
อ๋อ อ่า
ลดเลยเขาก็เลยเดินมาลด <laughs> เพราะเมื่อวานโบไม่อยู่
ผมรู้แก้วแล้ว
อ่า
ผมต้องคุยกับ
ใช่ก็ถึงบอกว่าเวลาเวลาเวลามีอะไรอ่ะจะให้ลูกชายอะโทรหาอาจารย์
กับลูกชาย อ่า
ใช่ใช่แล้วเวลาบางทีบงทีโบอาจจะแบบว่า
ครับ
ให้เขาคุยเองเขาเข้าใจกว่าให้เขาคุยกับปู่ก็จะง่าย
อ๋อ เนี่ยอย่างวันนั้นเนี่ย <coughs> ที่ให้น้ำเนี่ยผมบอกว่า ต้นเบญจพรรณนะพี่โบ๊ทเบญจพรรณต้นไหนที่ดอกออกนิดๆหน่อยๆแล้วมันไม่ออกเนี่ยคือปิดตายไปเลยเอ้าแล้วมัน
ค่ะ
มันมันจะไม่โศกใบมันจะไม่ร่วงหรอคืออย่างนี้คือตรงนี้ก็ดอกมีตรงนี้ก็ดอกมีมีแต่ตรงเนี้ยที่ไม่มีดอกรอบข้างมันมีดอกหมดเลยแล้วรากมันประสานกันหมด
อ๋อ
ปิดไปยี่สิบวันไม่มีผลครับเพราะมันจะกินน้ำ
อ๋อเหรอ อ๋อมันก็กินของมันอยู่มันก็มีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อน
เออกินน้ำกับพื้นที่โดยรอบ ใช่เพราะนั้นเนี่ยปิดตาย
กินกับเพื่อนอยู่
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ไล่ไล่คุณสามีมาก็จะให้ไล่ปิดหัวกัน
โอ้โห ครับ
อีกรอบนึง
นี่
เพราะว่าเมื่อวานไม่ทันไปทำงานแล้ว
ดอกดีมากมาก ออกทุกกิ่งออกทุกต้น
เจ้าของสวนเขาเดินดูสวนวันละสองรอบ
นะ วันละสองรอบครับ
ใช่ เขาดูเขาเดินเขาทุกวัน
อืม ปู่เขาเดิน
ปู่เดินทุกวัน
เดินรอบอะ
เดินรอบ
เดินทั้งสวนนะแต่ตอนที่ดอกไม่ออกกำลังสะสมอาหารนะเห็นแกเดินออกนอก <laughs> นอกบ้านไปเลย <laughs> แอบแซวแอบแซว
แต่เมื่อเช้า เมื่อเช้านี่มีมีพาเพื่อนมาดู <laughs> มีพาเพื่อนมาดู
อ่า มาดูซิมาดูซิชั้นของของฉันนะดอกออกแล้วนะ
มันมีแต่คนงงแบบว่าโอ้ยดอกเต็มเลย
อ่า โอ้ยโอเค ดอกร้อย นะฮะ โอ้ยอย่างนี้ก็จบแล้วเน้นเรื่องน้ำอย่างเดียว เออพี่โบ เป็นแบบนี้สไตล์นี้นะครับอยู่ในจังหวะที่แบบอ่ะถ้าเป็นดอกรุ่นน้องอ่ะก็คือจะสุ่มเสี่ยงกับฝนแต่เราไม่ได้ซีเรียสเพราะปริมาณดอกเราเยอะถ้าฝนตกมาเปิดพาไปเถอะ
ค่ะ
ให้เท่าไหร่ไม่ต้องซีเรียสอัดให้เต็มที่เลยมีเวลาให้ให้ไปเถอะนะต้นหนึ่งก็ประมาณสามสิบนาทีสี่สิบนาทีเออให้พออย่างน้อยเราก็ไม่สามารถให้เทียบเท่ากับฝนได้อ่ะแต่ไล่ไนโตรเจนออกไป
ฝนได้ ค่ะ
นะให้ดอกมันพัฒนาได้นะครับ เนี่ยหลักการมีแค่นี้ ฝากไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไซส์ไหนก็แล้วแต่นะครับอยู่ในสวนพี่โบนะครับแลดูดอกดีแต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของโรคอยู่ดีนะครับฝากไปถึง เอฟ ซี ทุกท่านในจังหวะที่เราทำดอกมันก็จะมีในเรื่องของโรคไม่ว่าจะเป็นเชื้อฟิวซาเรียมเชื้อไฟท็อปนะฮะ ตามท้องกิ่งก็มีนะนะครับเช็คให้ดีและพ่นยาฆ่าป้องกันกำจัดเอาไว้นะครับถ้าเป็นโรคเป็นแผลก็ทำแผลให้จบเรียบร้อยแล้วใช้ตัว จีโมคาโกบวกกับตัวแบ็กบอม
แบ็กบอมอืมจิโมขับกับแบ็กบอม
อ่าแบ็กบอม ถ้าไม่ไหวจริงๆโรคค่อนข้างจะรุนแรงให้ฝังเข็ม
ฝังเข็ม
รอบแผลเอาไว้นะครับใช้ก็มี กรดฟอสฟอริก นั่นคือโพลีอาร์ฟอร์ดนะครับบวกกับน้ำกลั่นบวกกับตัวโพพาโมคาบแล้วก็บวกกับแบ็กบอมนะครับแล้วก็ดูดไปฝังนะครับส่วนอัตราไปตามในช่อง ยู ของเกษตรเปิดใจที่ทำคลิปก่อนๆแล้วนะครับอ่ะวันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์พอสมควร
ค่ะ
นะครับมารบกวนพี่โบพอสมควรนะฮะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่โบสรุปความภาคภูมิใจในปีนี้ซึ่งไม่รู้นะปีหน้านี้อาจจะเราอาจจะไม่ได้เข้ามาก็ได้
อุ้ยไม่ได้หรอก โทรตามค่ะโทรตามอย่างเดียวเลย
โทษ อ่ะอยากจะให้สรุป ว่าการทำทุเรียนภายใต้แนวทางของเกษตรเปิดใจเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือ มันมันไม่ได้มีอะไรไม่ยากอะค่ะ
อ่า
ไม่ยากพอเราจะทำใบแล้วก็ยิบซ้ำ
ครับ อืม
ยิบซ้ำแล้วก็
ยิบซ้ำยิบซ้ำ
อ่ายูเรีย
ยูเรียซะ ครับ
ค่ะแล้วก็ปุ๋ย
ครับ
อ่ามีปุ๋ยเคมีมีฮิวมัสเอ้ยฮิวมิกใช่ไหมฮิวมิกค่ะ
ครับ ฮิวมิกครับ อ่าส่วนทางใบก็ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลย
อ่าก็จะมีชุดสามเทพ
ฉามเทพค่ะ
อ่าก็มีสามเทพแล้วก็มี Enjoy
ค่ะ
ใช่ไหมฮะส่วนสะสมอาหารก็แบ็กชาร์ก
Enjoy แล้วไปชาร์ก
อ่าก็แมกนีเซียมแคลเซียมแค่นั้นเองถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอแค่พ่นให้ได้รอบ
ใช่ค่ะ
นะเอ่อแปลงของพี่โบนี่ใครมาพ่นให้นะ
อ่าคุณบุญมั่น
คุณบุญมั่นนะครับ
ค่ะ
คือเป็นคุณเลยนะ
คุณคุณบุญมั่นค่ะไม่ได้ไม่ได้เออพี่ก็ได้ค่ะ
พี่มั่นพี่มั่น
<laughs> น้องน้องน้องเขย
คุณอ่าเนี่ยคุณบุญมั่นเป็นน้องเขยนะครับแล้วได้ข่าวว่ามาทำให้มาทำให้พี่
<laughs> น้องเขย ค่ะ
พี่ออกดอกหมดเลย
เลยยังแต่ยังไม่ออกเพราะตัวเองเขาชุดหลัง
ของของตัวเองยังไม่ออก อ่า
เขาเพิ่งตัดลูกทีหลังไปใช่
ครับ ก็ก็กลับไปละจัดไปละ
ใช่ใช่
ชุดสะสมอาหารแบ็กชาร์กแบ็กชาร์กไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับสำหรับสวนของพี่โบนะครับสภาพใบแบบนี้อยู่ในกรอบของการทำงานของเกษตรเปิดใจนะฮะ
อ่า
ฝากข้อมูลดีๆไปถึง เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ยังไม่ได้ดอกหรือว่ากำลังเตรียมตัวที่จะทำดอกอยู่นะครับตามแนวทางที่เราว่าแล้วก็คุยกับพี่โบได้เลยไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะแนวทางนี้ประสบความสำเร็จได้แต่ว่าอย่าเพิ่งเป๋นะ ไปยังไม่สุดเส้นอย่าเพิ่งเป๋
ใช่ใช่ใช่
เป๋ไปนี่อ่ะเรียบร้อยเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีมนี้เข้ามา ของฉันนะสองขวดจบตั้งแต่ต้นยันตัด
ไม่เลยไม่ไม่
ไม่เลย อ่ามันมีที่มาที่ไปทำไมต้องใช้
เกษตรเปิดใจล้วนค่ะ
นี
<laughs> จริง่จริงจริง
เขาบอกว่าแนวทางที่ดีแล้วยึดไว้เป็นแบบอย่างนะครับได้ผลดีก็ไม่ได้เสียหาย
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
เราเองก็จะได้ข้อมูลในสิ่งที่เราทำด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ครับเก็บไปใช้ต่อในปีต่อไปนะฮะสองสามปีเกิดเป็นความชำนาญหลังจากนั้นก็หายนะครับหายไปจากเรา
ใช่ ไม่ใช่
หยอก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 นะครับเอาละเราสองคนก็พอสมควรนะครับเดี๋ยว
ได้ ได้ค่ะ
ลานะฮะ เอฟ ซี ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับทุเรียนต้นใหญ่แบบนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่โบสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ